สวัสดีครับ ผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมายืนอยู่บริเวณด้านหน้าของจัตุรัสเมอร์เดก้านะครับ หรือในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกกันว่า Merdeka Square นะครับ ก็เป็นสถานที่ที่เป็นดั่งแลนด์มาร์คของกรุงกัวลาลัมเปอร์ในประเทศมาเลเซียนะฮะ ตอนนี้นี่ที่ผมมาถ่ายคลิปก็เป็นบรรยากาศในช่วงตอนเย็นที่มาเลเซียนะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีนะครับ ตรงจุดนี้นี่นอกจากจะเป็นแลนด์มาร์คของมาเลเซียเนี่ยก็ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของกรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับ สังเกตนะว่า ตอนนี้เนี่ยในช่วงเวลาเย็นแบบนี้เนี่ยก็จะมีพวกบรรดานักท่องเที่ยวนะครับ ทั้งคนท้องถิ่นแล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ยมาถ่ายรูปกับบริเวณจุดของจัตุรัสเมอร์เดก้ากันค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ก็สามารถมาชมได้ตลอดเวลานะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวัน ตอนเช้า ตอนกลางคืน ตอนเย็นนะครับ แต่ถ้ามาในช่วงเย็นๆ หลังจากพระอาทิตย์ตกดินแล้วเนี่ยก็แดดไม่ร้อนนะครับ วันนี้นี่ที่กัวลาลัมเปอร์นี่มีฝนโปรยปลายฝนตกลงมานะครับ ตอนนี้เนี่ยฝนเพิ่งจะหายตกนะฮะ ก็ผมก็มาถ่ายคลิปบรรยากาศให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดของธงชาติมาเลเซียนะครับ ก็จะมีอยู่หลายผืนด้วยกันนะครับ ตั้งเรียงรายต่อๆกันเลยนะสำหรับ ธงชาติของประเทศมาเลเซียนะฮะ เดี๋ยวผมจะ พาทุกท่านเดินชมบรรยากาศบริเวณนี้ก่อนครับ ก็บริเวณติดกับจุดของจัตุรัสเมอร์เดก้าเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของท้องถนนนะครับที่จะมีรถยนต์มอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านสัญจรกันปกตินะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็จะใกล้กับพวกสถานที่สำคัญต่างๆของมาเลเซียนะ ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ พิพิธภัณฑ์ศิลปะนะครับ ศาลาว่าการเก่านะครับ เป็นอาคารหลังเก่าหรือแม้กระทั่งเป็นหอสมุดนะครับ ก็ถือว่า มีสถานที่สำคัญสำคัญนี่ตั้งอยู่ค่อนข้างจะเยอะเลย ตรงด้านนู้นนี่ก็จะเป็นจุด บริเวณทางเดินนะครับชมบรรยากาศของริมแม่น้ำนะครับ จะมีสะพานก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีนักท่องเที่ยวนี่ไปชมกันพอสมควรนะฮะ ส่วนตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดของสวนนะครับ ที่เขามีการสร้างพวก ปลูกพวกดอกไม้นะครับมากมายนะเขาเรียกกันว่าดาตาลันเมอร์เดกานะครับ ก็จะเป็นตามภาษาท้องถิ่นหรือภาษา บาซามาเลนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปชม จุดของแปลงดอกไม้นะฮะก็มีสีสันค่อนข้างจะสดใสพอสมควรนะครับ นี่ครับแปลงดอกไม้หรือว่าสวนเมอร์เดก้านะครับ นี่ครับค่อนข้างจะมีความงดงามสวยงามเลยทีเดียวนะฮะ ก็เป็นจุดหนึ่งครับที่นักท่องเที่ยวมักจะมาถ่ายรูปกันนะครับ แล้วก็ตรงด้านหน้าตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดของสนามหญ้านะครับ ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่สนามฟุตบอลนะใครที่เห็นตอนแรกเนี่ยอาจจะนึกว่าเป็นสนามฟุตบอลนะครับตรงนี้นี่เป็นทางด้านของสนามคริกเก็ตครับในสมัยอดีตตรงนี้เนี่ยก็เคยใช้ในการเล่นคริกเก็ตครับของอดีตเจ้าอาณานิคมของ Malaysia ก็คืออังกฤษนั่นเองฮะอังกฤษนี่ก็ปกครอง Malaysia อยู่นานหลายปีนะครับ แล้วก็ใช้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยในการทำกิจกรรมเล่นพักผ่อนอย่างการเล่นคริกเก็ตซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งกีฬายอดฮิตของชนชาติอังกฤษนะครับ ก็จุดตรงนี้เนี่ยสำหรับจัตุรัสเมอร์เดก้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คของกรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ประวัติศาสตร์ครับที่สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงอิสรภาพของ Malaysia นะครับ โดยจัตุรัสแห่งนี้เนี่ยก็สิ่งที่โดดเด่นก็ตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับที่เห็นเสาสูงๆที่ผมชี้อยู่เนี่ยข้างบนนี่ก็จะมีธงชาติ Malaysia ผืนใหญ่เลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเสาธงที่มีความสูงถึง เก้าสิบห้า เมตรนะฮะ แล้วก็เป็นเสาธงที่มีความสูงที่สุดในโลกนะครับ ก็ทางด้านของเสาธงนี้เนี่ยธงชาติ Malaysia เนี่ยถูกทดแทนด้วยอ่าถูกทดแทนทางด้านของธงยูเนียนแจ็คหรือว่าธงสหราชอาณาจักรนะฮะแต่ก่อนที่อังกฤษเนี่ยปกครอง Malaysia เนี่ยจุดตรงนี้นี่จะใช้ในการชักธงสหราชอาณาจักรหรือว่าธงยูเนียนแจ็คของอังกฤษนะครับแต่พอ Malaysia ได้เอกราชจากอังกฤษเนี่ย ก็เอาธง Malaysia นะครับมาทดแทนทางด้านของธงยูเนียนแจ็คหรือว่าธงสหราชอาณาจักรนะครับนี่ครับตรงนี้นี่นอกจากจะมองเห็นบรรยากาศของสนามคริกเก็ตแล้วเนี่ย ก็จะมองเห็นบรรยากาศของบริเวณพื้นที่ของจัตุรัสนะฮะก็ถูกสร้างขึ้นหลังจากที่ Malaysia นี่ได้รับอิสรภาพหรือว่าเป็นเอกราชจากอังกฤษนะครับ เนี่ยครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่มักจะมีผู้คนนิยมมาถ่ายรูปนะครับโดยจะมีฉากหลังเนี่ยเป็นฉากของจัตุรัสเมอร์เดก้านะฮะ อย่างที่ผมบอกไปครับพื้นที่ตรงนี้นี่ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของกรุงกัวลาลัมเปอร์นะ เปรียบเทียบกับกรุงเทพมหานครนี่ก็อาจจะ คล้ายๆกับพวกอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิหรือว่าเสาชิงช้านะครับ ตรงนี้นี่ก็จะเป็น คำเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับเนี่ยครับ ธงชาติ Malaysia นะครับถูกแทนที่ทางด้านของธง สหราชอาณาจักรหรือว่าธงยูเนียนแจ็คนะครับถูกแทนที่เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมครับปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ช่วงเวลาถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นช่วงประมาณช่วงดึกช่วงเที่ยงคืนนะฮะ นี่ครับบรรยากาศ เสาธงนี่ก็ตั้งค่อนข้างจะโดดเด่นเลยครับแต่ไม่ค่อยมีลมนะธงก็เลยไม่สามารถพัดปลิวไสวได้ฮะถ้ามีลมเนี่ยจะมีการพัดปลิวไสวค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียวนะฮะ แต่ตอนนี้นี่ฝนเพิ่งหายตกนะครับ นะครับก็ถูกแทนที่นะครับในช่วงเวลาเที่ยงคืนจริงๆนะครับ แล้วก็สถานที่แห่งนี้เนี่ยก็เคยใช้ในการจัดพิธีสวนสนามแล้วก็ เฉลิมฉลองวันประกาศอิสรภาพของชนชาติ Malaysia นะฮะ ส่วนคำว่าเมอร์เดกานี่ก็ มีความหมายว่าเอกราชนะครับใกล้กับจัตุรัสเมอร์เดกาเนี่ยก็จะมี สถานที่สำคัญที่ได้รับอิทธิพลการปกครองจากชนชาติตะวันตกและวัฒนธรรม ของชนพื้นเมืองชาว Malaysia นะครับอย่างเช่นสมาคมรอยัลเซลังงอนะครับอาคารยุคทิวดอร์ครับที่สร้างขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า หรือแม้กระทั่ง สถานที่พบปะสังสรรค์ของเจ้าหน้าที่ของอังกฤษอดีตเจ้าอาณานิคมของ Malaysia นะครับก็คือทางด้านของโบสถ์เซนต์แมรี่นะครับซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในโบสถ์ที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศ Malaysia นะฮะ นี่ก็เป็นประวัติแบบคร่าวๆนะของบริเวณพื้นที่ของ จัตุรัสเมอร์เดกาก็คือสรุปง่ายๆคือสถานที่แห่งนี้เนี่ยมีความสำคัญเกี่ยวกับชนชาติ Malaysia เพราะว่า เป็นจุดที่ใช้ในการประกาศอิสรภาพนะครับหลังจากที่ ได้เป็นอ่าได้เอกราชจากทางด้านของอังกฤษหรือว่าสหราชอาณาจักรนะครับในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมครับปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะฮะ นี่เดี๋ยวผมจะ พาเดินชมบรรยากาศบริเวณจุดของ รอบๆจัตุรัสเมอร์เดกานะครับ นี่ครับก็มีผู้คนมากมายครับ ส่วนใหญ่ก็ชอบมาถ่ายรูปกับฉากหลังของจุดของจัตุรัสตรงนี้นะฮะ ก็จัตุรัสตรงนี้นี่ก็สร้างในสไตล์แบบตะวันตกนะครับ ลักษณะด้านบนนี่ก็จะมีเป็นหอนาฬิกานะฮะให้อารมณ์เหมือนกับหอนาฬิกาบิ๊กเบนของที่อังกฤษนะครับ เพราะว่าอังกฤษเนี่ยในอดีตนี่ก็ปกครอง Malaysia มานานหลายปีนะฮะ ก่อนที่ Malaysia เนี่ยจะเพิ่งได้รับเอกราชแบบจริงๆจังๆเนี่ยก็ช่วงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเกี่ยวกับพวกภาพประวัติศาสตร์ในสมัยอดีตนะครับเนี่ยพิธีสวนสนามนะฮะ ก็จะเป็นภาพขาวดำนะสิ่งที่เกิดขึ้นใน ยุคสมัยอดีตนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเดินไป ตรงบริเวณจุดด้านนู้นนะครับจุดที่มีเสาธงขนาดใหญ่เลยนะครับเป็นเสาธงที่สูงที่สุดในโลกนะฮะ ความสูงนี่ก็เก้าสิบห้าเมตรนะครับ พอได้รับเอกราชเนี่ย Malaysia ก็นำธงชาติประจำชาติของพวกเขาเนี่ยมาแทนที่ธงยูเนียนแจ็คหรือว่าธงของสหราชอาณาจักรนะครับ ตอนนี้นี่สนามตรงนี้ก็สนามเปียกนะครับ เพราะว่าฝนนี่เพิ่งจะตกโปรยปลายลงมา เนี่ยครับตัวจัตุรัสนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ผู้คนนี่จะมาถ่ายรูปแล้วก็ชมบรรยากาศกันนะครับ เพราะว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญนะที่ตั้งอยู่ใน กรุงกัวลาลัมเปอร์นะฮะ ตอนนี้นี่ก็เป็นช่วงเวลาประมาณหกโมงกว่าๆนะครับ ที่ Malaysia เนี่ยจะเร็วกว่าที่เมืองไทยประมาณหนึ่งชั่วโมงนะฮะ เพราะฉะนั้นสภาพอากาศนะครับ ก็นึกถึงเมืองไทยนี่ก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณราวๆห้าโมงครึ่งนะฮะ ก็แดดนี่ก็ไม่มีแล้วนะครับ พระอาทิตย์นี่ก็จะตกดินไปแล้วนะฮะ Malaysia เนี่ยจะใช้ช่วงเวลาเดียวกับทางด้านของสิงคโปร์นะครับ ก็คือ เวลาเนี่ยจะเร็วกว่าที่ไทยประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ด้านตรงนี้นี่ก็จะมีธงประจำรัฐต่างๆของ Malaysia นะครับ ไม่ใช่ธงของประเทศต่างๆนะ เป็นธงประจำรัฐของ Malaysia ก็มีหลากหลายรัฐนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรัฐกลันตัน รัฐตรังกานู รัฐรัฐปาหังนะครับ รัฐ รัฐเคดา รัฐเปอร์ลิสนะครับ แล้วก็รัฐยาโฮ รัฐซาบาพวกนี้นะ รัฐซาราวักพวกนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นการรวมรัฐนะครับ แล้วก็ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นธงชาติ Malaysia ผืนใหญ่เนี่ยนะฮะ ก็ถูก แทนที่ทางด้านของธงสหราชอาณาจักรในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ นี่ครับ บรรยากาศบริเวณรอบๆเสาธงนะครับ นะครับ แล้วก็ตรงนี้นี่ก็จะเป็นภาพในประวัติศาสตร์นะครับ ในยุคที่ Malaysia นี่ได้รับเอกราชนะครับ ก็จะมีพิธีการ ประกาศอิสรภาพ แล้วก็พิธีการเดินสวนสนามนะฮะ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นใต้ฐานของธงนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ ที่ไม่ควรพลาดนะครับ เวลามาที่ Kuala Lumpur นะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็น แลนด์มาร์คที่สำคัญเลยครับของ Kuala Lumpur นะฮะ มาชมกันได้ตลอดนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ถ้ามาในช่วงค่ำๆเนี่ยก็อาจจะได้เห็นการเปิดไฟแสงสีสวยงามนะครับ เนี่ยครับ บริเวณรอบๆของใต้ฐานนะฮะ แล้วก็มองไปด้านนี้ก็จะเป็นฉากหลังของสนามหญ้านะครับ ก็เป็นสนามขนาดกว้างเลยนะ ในสมัยอดีตนี่ก็มีการ เล่นคริกเก็ตครับของอดีตเจ้าอาณานิคมของ Malaysia นั่นก็คือชนชาติอังกฤษนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศตรงนี้ก็ดูแล้วค่อนข้างจะมีความสวยงามพอสมควรนะฮะ ตัวของจัตุรัสในด้านหลังก็ตัดกับพวกบรรดาตึกอาคารต่างๆนะที่ตั้งอยู่ในกรุงกัวลากรุงกัวลาลัมเปอร์ของ Malaysia นะครับ เอาครับสำหรับคลิปบรรยากาศของ Merdeka Square ครับหรือว่าจัตุรัสเมอร์เดก้านะครับซึ่งเป็นแลนด์มาร์คที่ตั้งอยู่ในกรุงกัวลาลัมเปอร์ของประเทศ Malaysia ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ